ไม่ใช่ว่ากดกล้องแล้วก็ไอ้นี่มาเลย แล้วน้องก็กินอย่างเดียว นี่กินอิ่มแล้ว เออไม่ได้ตัดเล็บนานแล้วนี่หว่าแมว อืม อ้วนเข้ากรงไปแล้ว อ้วนเร็วไฟจะออกแล้วเร็ว ไฟแป๊บนึง กินอิ่มแล้วก็นอน พ่อเด็กอ่อนของแม่เอ้ย ไปส่องมันก่อน นอนแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอ เอ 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 นอนในเปล แล้วลูกก็เฮตัวเอง เอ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 นะ เอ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  เอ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  แม็กซุกอยู่ในแม็กซุกอยู่ใน ใส่เสื้อไหม ไปแล้ว พี่แมว พี่แมวพี่แมวพี่แมว ขี้เกียจใส่คลิปเสียงนะแมวเนาะ เนาะ ขี้เกียจตัดด้วย เอ่อ เพื่อนเขาทำ เขาทำเพจอยู่นะคะ อ่า เขาน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วแหละ ทีนี้เขาก็เลยแนะนำบอกว่า ให้ซื้อกล้อง GoPro แล้วก็เลยบอกว่า เสียดายค่ากล้อง อ่า ใช้มือถือนี่แหละ มันโทรได้ด้วย ก็ สองปีเปลี่ยนที เออ รุ่นแบบกลางๆอ่ะ ไม่ใช่รุ่นเรือธงอ่ะ อีเพื่อนเขาบอกไม่เป็นไร GoPro ถูกนิดเดียว ดูใน Lazada เดี๋ยวขายเป็น อ่า affiliate อยู่ไม่ใช่เหรอ แตะเข้าไปจ้า สองหมื่นกว่า อืม ซื้ออาหารเม็ดได้กี่ถุงวะเนี่ย คือเป็นอาหารเม็ด อาหารแมว อาหารหมาได้เลย ก็บอกเออ ช่างมันเถอะ เอามือถือถ่ายเหมือนเดิมมาแหละ ก็คือสั่น ถ้าสั่นดูไม่ได้ เดี๋ยวคนดูเขาก็เปลี่ยนช่องเองแหละ คือ ช่วงเวลาตีสี่นะคะ จะเป็นเวลาฉี่เวลาอึ ของเด็กๆอีกรอบนึง พี่ฝ้ายจะฉี่จะอึตั้งแต่รอบหัวค่ำนะคะ ตั้งแต่ประมาณ สองทุ่ม เสร็จแล้วเที่ยงคืนก็จะฉี่อีกรอบนึง แล้วก็เรียกให้แม่เท อ่า ส่วนมี่แมวจะชอบอึแล้วก็ฉี่ตอน ตีสี่ แต่คุณหมากสุกนี่คือแล้วแต่ แล้วแต่สภาวะช่องท้อง บางทีก็สี่ทุ่ม บางทีก็หกโมงเช้าเอาแน่ไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินน้ำนะคะ ขนาดตัดไผ่เงินขึ้นมาให้กินทุกอาทิตย์นะ แมวบางทีแมวก็สวยบางทีแมวก็น่ากลัว ทำไมแมวไม่แบบ เป็นผู้หญิงแบบ น่ารักน่ารักทุกมุมเหมือนพี่ฝ้ายวะลูก อืม โอ้ยเธอตาเธอ อยากจะบอกว่า ตอน ตอนที่ อาจจะขอหมากสุกมาเลี้ยง มีคนจองหมากสุกหลายคน หลายคนมาก แต่เราใช้อภิสิทธิ์ ก็เลยได้ตัวหมากสุกมา ไอ้คอกนั้นก็มีแมวลายเปรอะตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งแสบมาก ซึ่งตอนที่เราหมากสุกมา นางก็คลานมานั่งตักมาอะไรสารพัดนะคะ แต่ว่าเราไม่เอาเพราะว่า เราอยากได้สีนี้ สรุปก็คือโชคดีที่ไม่เอามาเพราะว่านางแป๋นมาก ส่วนมี่แมวตอนที่เอาขึ้นมาเลี้ยงใหม่ๆ พากันโพสหาบ้านหาจนไม่รู้จะหายังไงมันน่ากลัวมันตัวดำใช่ไหมแมว ไม่มีใครเอาเลย เสริมหล่อนะคะกินอิ่ม ส่วนทางน้องก็นอน ส่วนนี้ก็อะไร วิถีอินฟลูเอนเซอร์ โอ้ยจิกกล้องจิกกล้องแตก แกสวยก็ยังคนสั่งกันหลาย แต่หนูมั่นค่ะหนูสวย หนูคิดว่าหนูสวยใช่ไหมคะ พี่แมว หนูคิดว่าหนูสวย หนูจะทำอะไรก็ได้เพราะหนูสวยโอ้ย จ๊ะอี คือนางจะชอบมานอนข้างๆนะคะ แต่ว่า เรากอดไม่ได้ถ้านางอยากกอดนางจะกอดเองไม่เหมือนพี่ฝ้าย แกว้าว แกว้าวมันร้องเหมือนมันไปโกรธใครมาเลยแกว้าวอ่ะ เอเอแล้วเหรอลูก พวกแกมาปลุกฉันตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วพวกแกก็มานอนตอนนี้เนี่ยนะ ตอนที่ฉันต้องฝืนตัวเองไปทำงานเนี่ย ทุกคนคะ มีที่จะขายอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะอยู่ห่างจากถนนแจ้งสนิทประมาณสามร้อยเมตร อ่าหกไร่ขายที่สองล้านนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใกล้ราชภัฏนะคะ เอ้ยสวย เนา อาจารย์ตีสามตีสี่ตื่นขึ้นมาอึตื่นขึ้นมาวิ่งไล่กัน ตัดมาที่ตอนนี้ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที พี่กำลังจะสู่ขิตค่ะ เริ่มหวานแล้ว เริ่มหวานแล้ว แกยังได้นอนฉันน่ะต้องลงไปทำงานไอ้อ้วน